โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้นี้ เราบอกว่าเราอยากให้มัน นี่คือขั้นตอนรองสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนรองสุดท้ายก็คือให้มุมสี่มุมนี้อยู่ให้ถูกตำแหน่ง คำว่าถูกตำแหน่งคืออะไร คำว่าถูกตำแหน่งก็คือแบบนี้นะคะ เช่น มุมนี้ประกอบด้วย เขียว เหลือง ชมพู ถูกตำแหน่งก็คือว่ามันอยู่ในตำแหน่งเห็นไหมมันมีชมพู มันอยู่มุมที่เป็น combination ของชมพู เขียว แล้วก็เหลือง เห็นไหมมันถูกตำแหน่งแต่ไม่ถูก orientation คำว่าถูก orientation ก็คือจริงๆเด็กเหลืองต้องขึ้น top ชมพูต้องขึ้นนี้ เขียวต้องขึ้นนี้ ถูกไหมแต่มันไม่ถูก orientation ไม่เป็นไร เราจะไปทำในขั้นตอนหน้า ขั้นตอนนี้คือให้มันแค่ถูกตำแหน่งก่อน สี่มุมเนี้ย จะต้องถูกตำแหน่ง ซึ่งตอนนี้อันนี้เราทำแบบถูกตำแหน่งแล้ว คืออย่างนี้นะ เห็นป่ะ ถูกตำแหน่ง เห็นไหมมีชมพู มีน้ำเงิน มีเหลือง เป็น combination ของชมพู น้ำเงิน เหลือง ดูมุมนี้เป็น combination ของส้ม น้ำเงิน เหลือง ซึ่งอันนี้โชคดีถูกตำแหน่ง แล้วก็ถูก orientation อ่ะ อันนี้ก็ถูกตำแหน่งเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็น combination ของส้ม เขียว เหลือง เห็นไหมโอเคนะ อ่ะ มาดูตัวที่เราจะเล่นกัน ตัวที่เราจะเล่นเนี้ย เอ่อ สังเกตนะ ตอนนี้มันมีอันนี้ถูกตำแหน่งแล้วก็ถูก orientation อยู่อันเดียว อันอื่นถูกไหม มันไม่ใช่ combination ของส้ม เขียว เหลือง เห็นไหม อันนี้ก็จริงๆแล้วที่เราต้องการคือ combination ของเขียว แดง เหลือง อันนี้แดง น้ำเงิน เหลือง คือสิ่งที่เราต้องการ แต่ตอนนี้มันเป็นไง มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสลับมุมเนี้ย มุมนี้ให้ไปมุมนี้ มุมนี้ มามุมนี้ มุมอะไรเงี้ย ให้มันสลับให้ถูกตำแหน่ง โอเคนะ ให้เรา ถ้าเรามีมุมที่ถูกตำแหน่งอยู่มุมนึงแล้ว ให้มุมที่ถูกตำแหน่งเนี้ย อยู่ขวาบนเสมอ ขวาบน โอเคไหม อันนี้ขวาบนนะ ขวาบนคือมองยังไง คือ front right แล้วก็เป็น top layer อะ เนี่ย อันเนี้ย เออ โอเคนะ
ก็คือหมายถึงมันเป็นข้างบนแต่ว่ามันด้านนี้
มันเป็นอันเนี้ย มันเป็นมุมเนี้ย บอกไม่ถูก อันนี้เป็นก้น
ใช่ อันนี้มุมเนี้ยมุมเนี้ย
แล้วเราจะให้มันอยู่ตรงเนี้ย เออ เขาเรียกว่า เอฟ อาร์ ยู เอฟ อาร์ ยู ก็คือ front right up โอเคไหม front right up อ่ะ
อันนี้ไม่ดูอ่ะ
อ่ะ โอเค เมื่อเราตัวที่ถูกตำแหน่งเนี่ย เอามาวางตรงนี้แล้วนะ หมายถึงเวลาเราถือให้มันอยู่ตรงนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็พร้อมเล่นแล้วนะ สูตรสำหรับขั้นตอนนี้คือ up right up inverted left inverted up right invert up invert แล้วก็ left โอเคนะ อ่ะ ก็คือพูดง่ายๆ U R U L U R U L สลับกัน แต่ว่ามันจะต้องมี invert ด้วยนะ ไปจำกันเอง รอบ U R รอบแรกไม่ invert U L รอบที่สอง invert ทั้งคู่ U R รอบที่ถัดไปก็คือ U R เนี่ย invert เฉพาะ R ส่วนถัดไป U L invert เฉพาะ U อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ up นะ up right up inward left inward up right inward up inward left โอเคนะ อ่ะ พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ สำรวจมุมเลย อันนี้มันจะถูกตำแหน่งอยู่ที่เดิมของมันอยู่แล้ว อันนี้ไม่ถูกตำแหน่ง เห็นไหม อันนี้ก็ยังไม่ถูกตำแหน่ง อันนี้อ่ะ ก็ยังไม่ถูกตำแหน่ง โอเคไหม ก็ไม่เป็นไร ก็เอาไออันที่ถูกตำแหน่งอ่ะ มาอยู่ F R U เหมือนเดิม เราก็เล่นไป เล่นไปเรื่อยๆ อ่ะ up right up inward left inward
ฟอน
ยัง up ก่อน up right inward
ฟอ
up inward
น ฟอน
left
ฟอน
<laughs> เดี๋ยวผู้ชมของแม่สับสนค่ะ อ่ะ โอเค ได้อันถูกตำแหน่งมาเพิ่มแล้วเห็นไหม เขียวส้ม เขียวแดง เห็นไหม อ่ะ น้ำเงินแดง เห็นไหม แล้วก็อันนี้น้ำเงินส้ม ถูกตำแหน่งหมดแล้วจ้า ก็จบได้ขั้นตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามุมทุกมุมถูกตำแหน่งแล้วถูกตำแหน่งก็คือมี
โอเค
combination เห็นไหมที่ถูกต้อง แดงน้ำเงิน orientation ยังไม่ถูกไม่เป็นไร อ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยถูกมุมแล้วเห็นไหมถูกมุมแล้วนะ อ่ะ นี้แดงเขียวเห็นไหมกับแดงเขียวถูกมุม อันนี้ส้มเขียวกับส้มเขียวถูกมุม โอเค พบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า
โอเค